ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่หกร้อยสี่สิบเอ็ดนับวันยิ่งยืนหยัดไม่อยู่แล้ว ความน้อยเนื้อต่ำต้อยของผู้รับผิดชอบนั้นเขาไม่ให้พูดอะ ถ้าพูดไปก็โดนว่าเขาจะกล้าพูดเหรอ ในขณะเดียวกันพนาวันก็พาหมีพูนไปคฤหาสน์ตระกูลหฤทัยไพรุณ เธอถือชาดอกไม้กลิ่นหอมอ่อนๆลอยออกมาหมีพูนเล่นกับเบบีอย่างสุดกำลังเหงื่อท่วมหน้าผากไม่ต้องบอกว่ามีความกระฉับกระเฉงมากแค่ไหน เขารู้สึกว่าในบ้านทั้งพ่อและแม่ต่างเป็นคนหลอกลวงมีแค่เขาที่ปกติเท่านั้น ถึงจะหลอกคนแต่เขาก็ปรารถนาดี พ่อให้เขาหลอกแม่แม่ก็ให้เขาหลอกพ่ออีก เฮ้อสถานการณ์วุ่นวายอะไรแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าพ่อจะโดนหลอกหรือไม่และแม่จะให้เขาแกล้งเป็นเข้าโรงพยาบาลอีกไหม เขาไม่อยากนอนบนเตียงคนไข้ทั้งวันแบบนั้นมันไม่สบายเลย เล่นอยู่ที่คฤหาสน์ตระกูลหฤทัยไพรุณตลอดพอค่อยๆมืดลงพนาวันตะพาหมีพูนออกไป สีท้องฟ้ามืดแล้ว ยูยี่ก็ไม่วางใจให้คนขับรถของบ้านไปส่ง ตอนที่ถึงบนถนนหมีพูนก็บอกว่าตัวเองหิว พนาวันทักทายคนขับรถแล้วจากนั้นจูงหมีพูนออกไปเขาบอกว่าเขาจะกินขนมจีนข้ามสะพาน มีร้านขนมจีนข้ามสะพานร้านหนึ่งไม่เลว ลูกชิ้นและยังมีผักเล็กน้อย หมีพูนน่าจะเล่นจนหิวในขนมจีนนั้นใส่หลายอย่างมากไส้กรอก พนาวันที่มองก็ขมวดคิ้วตามดึกแล้วเดี๋ยวก็จะนอนแล้วลูกกินเยอะขนาดนี้เดี๋ยวไม่สบายท้องได้นะ ไม่เป็นไรตอนนี้ผมกำลังเพิ่มความสูงต้องกินเยอะหน่อย หมีพูนก็ยังพูดอย่างมีแบบแผนตรงไปตรงมาแม่แม่ว่าใส่เห็ดอีกสองไม้เป็นไงครับ เธออดไม่ได้ที่จะบีบคิ้วเด็กขนาดนี้เธอยังเถียงไม่ได้ ใส่ไปสิในเมื่อเพิ่มความสูง นั้นก็กินเยอะหน่อยอยากได้อะไรอีกไหม ใส่ให้หมดครั้งเดียว หมีพูนพยักหน้าเหมือนไก่จิกกุ้งแห้งตอนนี้ผมกำลังสูงขึ้นถ้ากินไม่อิ่มต่อไปก็จะไม่สูง ตอนนี้ผมคิดเพื่ออนาคตของผม มุมปากพนาวันกระตุกเล็กน้อยหยิบน้ำบนโต๊ะมาดื่มไปสองคำเมื่อก่อนหมีพูนพวกเขาไม่เป็นแบบนี้เขาเป็นเด็กดีที่แสนจะเชื่อฟังและคิดเป็นตอนนี้ทำไมถึงได้พูดมากแบบนี้นะกะล่อนจริง และยังบอกว่าไม่อิ่มหมีพูนก็เอาแป้งห่อไก่สันในอีกกินอย่างอร็ดอร่อย กินเถอะกินได้ก็ถือว่าเป็นโชค เธอหัวเราะ เอาซุปหวานให้เขาอีกชามกินไปดื่มไปจะได้รู้สึกสบายท้องหน่อย หลายวันนี้ทุกคืนรอหมีพูนหลับแล้วเธอจะให้หทัยเฝ้าส่วนตัวเองแบบไปโรงพยาบาล ความแข็งแรงของร่างกายเริ่มไม่ไหวขึ้นแล้วและก็อาการอาเจียนเป็นเลือดก็หนักขึ้น ไม่รู้จริงๆว่าจะยืนหยัดไปได้อีกนานแค่ไหน ตอนนี้เองโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าก็มีเสียงสั่นพนาวันเปิดกระเป๋าหยิบโทรศัพท์ออกมาเป็นยู่ยี่ที่โทรมา เธอถามอย่างแปลกใจว่าไง ตอนนี้เธออยู่ไหนเสียงของยู่ยี่มีความตื่นเต้นเล็กน้อย ยังพาหมีพูนกินอะไรอยู่ พอแล้วไม่ต้องกินแล้วแล้วอาคิระกลับมาแล้ว ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วเธอรีบเตรียมงานให้เรียบร้อยยู่ยี่พูดอย่างรีบร้อน ได้ยินคำนี้สายตาของพนาวันก็จริงจังขึ้นมาแล้วดันชามตรงหน้าหมีพูนออกไปเถอะ หมีพูนยังบอกว่าหิวไม่ยอมไปเธอให้ทางครัวทำขนมจีนที่หนึ่งห่อกลับบ้านจากนั้นพูดว่ารีบไปเร็วพ่อลูกกลับมาแล้ว พอได้ยินหมีพูนดูมีความสุขแล้วก็พยักหน้าไปมา สองคนแม่ลูกเรียกรถแท็กซี่เข้าไปนั่งแล้วรีบไปที่โรงพยาบาล ดีที่ฉันทัดบอกทางโรงพยาบาลล่วงหน้าแล้วห้องเตรียมไว้พร้อมตอนนี้แค่เข้าไปอยู่ก็พอ บทที่หกร้อยสี่สิบสองตอนนี้เป็นไข้หรือเปล่า หมีพูนนอนอยู่บนเตียงยังร้องว่าหิวอยู่ แทบไม่ได้หยุดเลยพนาวันก็รีบเอาขนมจีนที่เอากลับมานั้นไปต้มให้ร้อนไว้ตรงหน้าเขา หมีพูนยิ้มแล้วถือชามไว้จากนั้นก็กิน ในใจของพนาวันรู้สึกประหม่าอย่างมากไม่หยุดดูเวลาเลยและยังแอบว่าตัวเองไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นซะหน่อยจะประหม่าทำไม เขากินเสร็จสายของยุยี่ก็โทรมาอีกตอนนี้อยู่ชั้นล่างแล้ว เธอรีบไปเปิดหน้าต่างในห้องคนไข้มีกลิ่นเห็ดหอมที่หมีพูนกินจากนั้นก็ไปทิ้งถังขยะ หมีพูนนั่งอยู่บนเตียงทำท่าทางแบบพ่อเขามือเล็กๆดึงชุดคนไข้ออกจากนั้นออกแรงส่ายหน้าทำผมยุ่งๆแล้วหยิกตัวเองสองทีจากนั้นล้มลงไป ทางนี้เรียบร้อยแล้วประตูห้องคนไข้ก็ถูกเปิดออก อาคิระเดินเข้ามาแล้วเข้าไปตรงข้างเตียงโดยตรง หมีพูนทำเป็นหลับไม่ตอบสนองสักนิด อาคิระมองไปที่หมีพูนจ้องหน้าเล็กๆของเขาไว้น้ำเสียงที่พูดก็หม่นลงเหมือนก้อนหินทับไว้แค่ไม่กี่วันก็ผอมไปตั้งเยอะ หมีพูนเลียริมฝีปากเงียบๆโนตีเมื่อหลายวันก่อนอร่อยมากวุ้นเส้นเปรี้ยวเมื่อวานก็ไม่เลวส่วนขนมจีนวันนี้เค็มไปหน่อยสันในไก่ก็มันไปนิด เขาหลับตาสนิทนิ้วมือหยาบๆของเขาลูบไล้ที่แก้มนุ่มๆจากนั้นเดินออกไปแล้วตรงดิ่งไปที่ห้องทำงานของหมอเจ้าของไข้อาการลูกชายผมเป็นไงบ้าง สีหน้าหมอลำบากใจเล็กน้อยไม่รู้จะพูดอย่างไร ถึงเป็นคำสั่งของคุณฉันทัศน์แต่เด็กไม่ได้ป่วยเป็นความจริง ความลังเลและลำบากใจแบบนี้ปรากฏในสายตาของอาคิระกลับกลายเป็นตอบสนองว่าอาการป่วยหนักมากโดยไม่ต้องพูด เนื้อนุ่มๆในใจเขาแม้แต่ช่องอกก็เจ็บปวด เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกงโทรตรงไปที่อเมริกา ผมต้องการหมอที่มีอำนาจที่สุดเกี่ยวกับแผนกโรคหัวใจของพวกคุณ เครื่องบินจะไปรับพวกคุณเดี๋ยวนี้ก่อนหกโมงพรุ่งนี้ต้องมาถึง เอช เค ให้ผม เทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดเงินทุนไม่ใช่ปัญหา อาการป่วยของเอวาวันนั้นก็อยู่ในตาเขาวิ่งไม่ได้ กระโดดไม่ได้มีแต่หน้าซีดๆนั้น และหอบเป็นระยะระยะ เขาจะให้ลูกชายของตัวเองกลายเป็นแบบนี้ไม่ได้อีก คนตระกูลอนันต์ชัยจากไปหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่เขากับหมีพูนเขาจะให้ลูกชายตัวเองเป็นอะไรไปได้ไง ถึงเขาต้องหมดตัวเขาก็จะรักษา ชีวิตที่อยู่ตรงหน้านี้เงินจะไปมีค่าอะไร เขาไม่มีเงินได้แต่ไม่มีหมีพูนไม่ได้ กลับไปที่ห้องคนไข้อีกครั้ง กุมมือเล็กๆของหมีพูนไว้แล้วเขาก็ก้มหน้าลง อาคิระนั่งตรงข้างเตียงเส้นบนใบหน้าของเขาเย็นผิดปกติ สุภาษิตว่าไว้ผู้ชายจะไม่เสียน้ำตาง่ายๆยังไงก็ต้องมีเสียบ้างเพียงแค่ยังไม่ถึงเวลา หมีพูนหรี่ตาลงเล็กน้อยเขารู้สึกได้ว่าหลังมือตัวเองอุ่นและเปียกหน่อยๆหรือว่าพ่อร้องไห้ พูดเสียงเบาพ่อพ่อกลับมาแล้ว เขาสงสารเลยทำเป็นส่งเสียงเบาๆค่อยๆลืมตาขึ้น แป๊บเดียวอาคิระก็ยืนขึ้นมาหลังที่หนากว้างเหยียดตรงอย่างกับคนละคนกับเมื่อกี้ไม่สบายตรงไหน ถึงเขาจะร้อนใจแค่ไหนเจ็บปวดแค่ไหนแต่ก็ให้ตัวเองแสดงออกมาไม่ได้ ในตอนนี้เขาเป็นที่พึ่งของหมีพูนและก็เป็นโลกของเขา โลกอ่อนลงแล้วเด็กจะมีความรู้สึกปลอดภัยได้อย่างไร ผมอยากฉี่เขาส่งเสียงพึมพำเบาๆ พอได้ยินเขาก็ก้มเอวอุ้มหมีพูนขึ้นมา อาจเป็นเพราะผลทางจิตวิทยาเขาจึงรู้สึกว่าหมีพูนเบาลงเบาลงมากจริงๆช่วงนี้ไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ หมีพูนส่ายหน้าอย่างให้ความร่วมมือไม่อยากกินกินไม่ลงครับ เขากัดสันกรามแน่นสองมือที่อุ้มหมีพูนก็กำแน่นอย่างไม่รู้ตัว เส้นเลือดที่หลังปูดออกจากนั้นเหมือนว่าจะระเบิดออกมาอาคิระอดกลั้นไว้อย่างไม่ตั้งตัว จัดการความต้องการทางกายภาพเสร็จหมีพูนหรี่ตาลงอย่างสบายจากนั้นก็ถูกอาคิระอุ้มกลับไปที่เตียงอีกพนาวันยืนอยู่ตรงที่มืดเห็นฉากตรงหน้าชัดเจน แล้วจึงมองอาคิระอีกเธอที่ในใจนั้นประหม่าอยู่แล้วพอเห็นสายตาเขาตอนนี้เข้าไปอีกในใจก็ยิ่งประหม่ามากขึ้นปลายนิ้วอดไม่ได้ที่จะสั่นเบาๆแต่ต่อจากนั้นก็ไม่อาจหลบหลีกได้หรือเธอต้องยืนอยู่ข้างหลังแบบนี้ตลอดไป เธอคิดสุดท้ายก็เอาความกล้าออกมาเดินออกไป อาคิระที่ได้ยินหันกลับมา สายตานั้นดูนิ่งๆหมีพูนจะไม่เป็นไร นี่เขากำลังปลอบเธอ ความประหม่าในใจพนาวันก็มากขึ้นเยอะ บทที่หกร้อยสี่สิบสามทำไมเธอโง่ขนาดนี้ ถ้าให้เขารู้ว่านี่เป็นการโกหกเขาจะมีท่าทีอย่างไรกันนะ ผมรู้สึกหดหู่อยากไปเดินตากลมซะหน่อยเห็นแม่ออกมาหมีพูนก็แอบส่งสายตาให้เธอเปิดผ้าห่มลงจากเตียงจะออกไป อาคิระก็ลุกขึ้นตามว่าจะตามไปด้วย พ่อครับห้องข้างๆมีเด็กอีกคนผมจะเล่นกับเขาส่วนตัวพ่อรอผมที่นี่นะเดี๋ยวผมรีบกลับมา หมีพูนยื่นมือชี้ไปที่ด้านข้าง ตอนนี้พูดโกหกก็ไม่น่าแดงใจเต้นเร็วแล้วผมของเขาล้นแล้วดูแย่มากคนอื่นเห็นเขาจะร้องให้ได้ ได้ยินคำนี้อาคิระขมวดคิ้วแน่นแต่กลับหยุดฝีเท้าลงไม่ได้ตามไป เขารู้ว่าตอนนี้เด็กมีเพื่อนแล้วพอได้เล่นก็จะอารมณ์ดีขึ้นไม่ซึมอีก หมีพูนเดินออกไปถือโอกาสตอนปิดประตูแอบส่งสัญญาณมือสู้ๆให้แม่ หน้าที่ของเขาเสร็จสิ้นแล้วที่เหลือก็อยู่ที่แม่ อาคิระหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วโทรไปทางอเมริกาอีกครั้งตอนนี้ถึงไหนแล้วยังไม่เดินทางผมให้พวกคุณไปเพื่อดูเล่นๆเหรอถ้ากลับมาไม่ทันก็ลาออกไปให้หมด เห็นเขาโมโหแล้วสายตาพนาวันก็ขยับไปมาตื่นตระหนกเล็กน้อย ผ่านไปสักพักเธอเดินเข้ามาแล้วแย่งโทรศัพท์ในมือของอาคิระไป สีหน้าเขาดูเยือกเย็นจ้องไปที่เธอ ฉันหลอกคุณพนาวันสบตากับเขามีพูนไม่ได้ป่วยฉันหลอกคุณทั้งหมดก็เพื่อให้คุณกลับมา สายตาอาคิระดูเยือกเย็นพูดอย่างเย็นชาหมายความว่าไง หมีพูนไม่ได้ป่วยและไม่ได้เป็นโรคหัวใจด้วยฉันหลอกคุณหมดพนาวันใช้แรงทั้งหมดสบตาเข้ากับสายตาแสนเยือกเย็นของเขาว่าฉันมีอะไรอยากพูดกับคุณ หลอกผมหน้าอกอาคิระไม่หยุดกระเพื่อมเต้นเร็วมากคุณหลอกได้เยี่ยมมากพนาวันไม่พูด ทำไมจะบอกผมว่าคุณจะแต่งงานอีกเหรอ อาคิระหัวเราะอย่างเยือกเย็นความเยือกเย็นที่ออกมาจากปากแทบจะทำให้คนแข็งเป็นน้ำแข็ง คุณคิดว่านิสัยผมอารมณ์ร้อนไม่พอเลยอยากให้ผมโมโหยิ่งขึ้นเหรอและยังใกล้จะแต่งงานอยากให้ผมเอาของขวัญให้พนาวันสายหน้าตัดสินใจพูดอย่างเด็ดเดี่ยวฉันให้คุณกลับมาเพราะอยากบอกคุณว่าหมีพูนไม่มีพ่อไม่ได้และฉันกับมนตรีก็มาได้มั่นใจสั่นอย่างควบคุมไม่ได้แต่สีหน้าบนใบหน้าก็ยังคงเย็นชานี่สมองคุณสับสนหรือว่ากำลังมีไข้ ฉันสติดีฉันไม่ได้มีไข้หรือสับสนที่ฉันพูดตอนนี้จริงจังหมดพนาวันพูดเรื่องนั้นออกมาหมด งานมั่นของฉันกับมนตรีก็แค่การมั่นปลอมๆพ่อเขาป่วยหนักเขาให้ฉันแสดงละครตบตาฉันเลยตกลง ตอนนั้นเธอไร้ความประนีตอนนี้อาคิระก็ยังไม่ยอมเชื่อ คุณคิดว่าผมจะเชื่อพนาวันพูดฉันโทรหามนตรีได้ให้เขามาอธิบายเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณฟังและก็คุณยังไม่รู้จักฉันอีกเหรอ สายตาของอาคิระจ้องมองเธอไปเช่นนั้นคุณไม่ได้บอกหรือว่าเพื่อเป็นการชดใช้และรู้สึกผิด จึงทำถึงขั้นนี้ได้พนาวันพยักหน้าฉันพูดจริงๆแต่ฉันจงใจพูดแบบนั้นเพราะว่าฉันจะหลอกคุณ เลยต้องพูดแบบนั้นฉันเป็นคนไม่ใช่ก้อนหินหลังจากคุณทำเรื่องแบบนั้นให้ฉันฉันจะเอามีดแทงไปที่ใจคุณอีกได้ไงกัน จะเลือกแต่งงานกับมนตรีในเวลาแบบนั้นได้ไงคุณไม่คิดว่ามันกระทันหันเหรอ เมื่อชายหญิงรักกันความรักไปถึงส่วนลึกสุดก็จะหนักแน่นไม่ว่าทำอะไรก็เป็นเรื่องปกติอาคิระพูดแบบนี้ เวลานี้ พัฒนาอย่างคาดไม่ถึงทำให้เขาไม่อาจรับมือได้ หัวใจของเขาเต้นอย่างบ้าระห่ำคำพูดเหล่านั้นที่เหมือนน้ำถังหนึ่งตกลงมาพนาวันไร้เรี่ยวแรงและก็ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ หม่นลงทีละนิดเหมือนหมึกดำค่อยๆเลอะค่อยๆหนาและค่อยๆหม่นลงไปอาคิระจริงจังขึ้นมาดังนั้น สายตาก็ค่อยๆคุณเลยใช้วิธีนี้มาหลอกผม ฉันรู้ว่าคุณเกลียดวิธีแบบนี้และรู้ว่าการป่วยของเอวาเป็นข้อห้ามในใจคุณแต่นอกจากแบบนี้ฉันก็ไม่มีทางอื่นแล้วฉันหลอกคุณแบบนั้นคุณจากไปอย่างไม่ลังเล และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนในใจคุณแต่ตำแหน่งหมีพูนในใจคุณไม่ต้องสงสัยเลยพนาวันพูดอธิบาย อาคิระหัวเราะอย่างเยือกเย็น เคาะไปที่ต้นขาเบาๆอย่างมีจังหวะ ไม่พูดจานั่งอยู่ตรงนั้นมือที่ไว้ในกระเป๋ากางเกงกลับเคลื่อนไหวเบาๆนั่นเป็นการตอบสนองอันเคยชินเวลาที่เขามีความสุขความโกรธที่ถูกหลอกนั้นหายไปไม่โกรธเลยสักนิด ไม่ง่ายเลยที่จะได้ยินเธอพูดคำพูดเหล่านี้ตอนนั้นหลอกเขาซะเชื่อเลย ยังไม่เชื่ออีกหรือว่ายังโกรธอยู่ตั้งแต่ที่คุณสารภาพจนถึงตอนนี้ก็สองสามเดือนแล้วและนานแค่ไหนแล้วที่ฉันยืนหยัดหลังจากสารภาพกับคุณ แปดปีในแปดปีนี้ฉันโกรธมากแค่ไหนน้อยใจมากแค่ไหนและเจ็บปวดเท่าไหร่พวกนั้นคุณไม่เคยรู้เลยแต่คุณโดนแค่ไม่กี่เดือนกลับทนไม่ได้เหรอ ความเจ็บปวดและน้อยใจพวกนี้ของคุณและเทียบอะไรกับฉันในตอนนั้นได้บ้างถ้าคุณยังจะโกรธต่อไปล่ะก็แบบนี้ได้แต่พิสูจน์ว่าคุณไม่คู่ควรให้ฉันรักต่อไปพนาวันจ้องเขาแล้วพูดไปแบบนี้ ดวงตาอาคิระเป็นประกายลุกขึ้นเดินไปด้านนอกห้องคนไข้ เห็นแบบนี้หัวใจของพนาวันก็เยือกเย็นทันทีแปดปีเทียบกับไม่กี่เดือนแล้วถูกหลอกและเจ็บปวดแค่นั้นจะไปเทียบอะไรกับเธอได้ ถึงครั้งนี้เธอจะทำบาปทำตัวเองหลอกเขาก็ผิดแต่การตอบสนองของเขาทำให้เธอรู้สึกว่า ก้าวเท้าออกไปจากห้องคนไข้แล้วอาคิระก็หยุดฝีเท้าลงคืนนี้ผมพักที่คฤหาสน์อนันต์ชัยพรุ่งนี้กลับไฟบินสองโมง จากนั้นประตูห้องผู้ป่วยก็ปิดลงเดินไปที่มุมทางเดินโรงพยาบาล อาคิระที่ดูเคร่งเครียดนั้นหายไปทันทีแทนที่ด้วยความสุขและตื่นเต้นใบหน้าเต็มไปด้วยความปิติยินดี ฝีเท้าใต้เท้าเหมือนกำลังลอยกำหมัดแน่นอยู่ตลอดใบหน้าเต็มไปด้วยความสดใส พัฒนาอย่างคาดไม่ถึงทำให้เขาไม่อาจรับมือได้ พนาวันไร้เรี่ยวแรงและก็ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ เฮ้อเฮ้อถูกต้องถูกเลยจริงๆถ้าดูดวงฉันได้รุ่งเรืองแน่ๆตรงมากจริงๆในห้องคนไข้ใจของพนาวันกลับเยือกเย็นสำหรับการตอบสนองของเขาหมีพูนเข้ามาถามว่าสถานการณ์เป็นไงอย่างรีบร้อนเธอไม่มีเหตุผล หมีพูนรีบร้อนเหมือนมดบนหม้อร้อนๆทำไมพ่อกับแม่รับมือยากกันแบบนี้ ยูยี่ก็โทรมาถามว่าเป็นไง เธอพูดความจริงรวมทั้งประโยคนั้นที่อาคิระพูดตอนออกไป ยูยี่คิดแล้วพูดโง่อาคิระพูดแบบนั้นมันเจตนาชัดๆความหมายของเขาก็คือพรุ่งนี้เขาไปตอนสองโมงให้เธอไปห้ามเขาหยุดเขาไว้ บทที่หกร้อยสี่สิบสี่และยังพูดอะไรน่าสนใจ พนาวันคิดแล้วก็รู้สึกว่าใช่ วางสายหัวใจที่เยือกเย็นและไม่มีความสุขก็หายไปทันทีแต่เป็นการส่งเสียงจิจ้าไม่พอใจ เธอน้อยใจมาแปดปี ส่วนเขาแค่กี่เดือนความโกรธไทยใจเธอไม่เคยหายไปตอนนี้ยังจะให้เธอไปตามเขาที่สนามบินอีกไม่มีทางหรอก อุตส่าห์ไว้หน้าแล้วก็ยังไม่ยอมทะนงตนจริงๆเขาคิดว่าเธอยังเป็นพนาวันแบบเมื่อก่อนเหรอ แล้วก็เก็บเขาไว้ไม่ใช่ว่าเป็นชะตากรรมต่อไปแต่เธอดูแลหมีพูนไม่ไหวแล้ว ถึงแม้พรุ่งนี้เขาจะไปเธอก็จะไม่ไปห้าม เธอจะพูดความจริงเกี่ยวกับอาการป่วยของตัวเองเอาหมีพูนให้เขาตระหนักถึงความเป็นห่วงของตัวเองได้อย่างชัดเจน คืนนั้นอาคิระโทรหาฉันทัดนัดเขาออกไปดื่มตอนดึก ตอนสามทุ่ม ฉันทัดยังมาไม่ถึงอาคิระมาถึงแล้วตรงหน้าเขามีเหล้าวางอยู่เต็มริมมีฝากบางๆยิ้มเหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิ มีความสุขจนควบคุมไม่อยู่สภาพที่มีความสุขดูเหมือนจะยกหางขึ้นเหมือนหมาปักตัวหนึ่ง วันนี้อารมณ์ดีขนาดนี้เชียวร่างสูงยาวของฉันทัดขยับนั่งตรงข้ามเขา อยู่แล้วอาคิระรีตาเรียวยาวนั้นเทเล่ารอยยิ้มที่มุมปากไม่มีหุบเหมือนคนโง่ ว่ามา ฉันทัดได้ยินก็ชูแก้วขึ้นค่อยๆเขย่าไวน์ในแก้วกระเพื่อมไปมาเป็นวงกลม วันนี้เธอบอกฉันว่าหมีพูนไม่มีพ่อไม่ได้ ตอนที่พูดคำนี้มุมปากเขาก็อ้าออกเหมือนเปิดตะเข็บและยังบอกว่าที่เธอมั่นกับมนตรีก็แค่ช่วยเขาไม่ได้มีความหมายอย่างอื่นเลย เรื่องนี้ฉันทัดรู้ก่อนเขาดังนั้นเลยไม่ได้แปลกใจอะไรแล้วนายละตอบเธอไปอย่างไร ฉันบอกเธอพรุ่งนี้บ่ายสองฉันจะไปไฟบินบ่ายสองอาคิระดื่มตามอีกคำอารมณ์ดีเป็นอย่างมาก ฉันทัดรีตาลงนายไม่ได้จะยกโทษให้เธอฉันฟังแล้วนายน่าจะหมายความแบบนี้ ได้เหรอแบบนี้อาคิระรีตาลงเธอต้องรีบมาหยุดฉันที่สนามบินก่อนฉันขึ้นเครื่อง จากนั้นสารภาพเสียงดังกับฉันต่อหน้าคนทั้งสนามบิน เธอโกหก ทำร้ายฉันแล้วอธิบายเพื่ออยากให้ฉันยกโทษให้เธอ งั้นฉันจะรอข่าวดีของนายพรุ่งนี้ฉันทัดพูดแบบนี้ แต่ลึกๆแล้วแววตากลับอดไม่ได้ที่จะกระตุก มุมปากก็กระตุก เขาไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอไม่ทำก็ไม่ตายเขารังเกียจที่ตัวเองตายช้าไปพนาวันขอโทษเขา ต้องสารภาพกับเขาต่อหน้าสาธารณะ และยังพูดคำพูดแบบนั้นเขาไม่ยกโทษให้ตามไปที่สนามบินก็ไม่ยอมให้หรอก ให้แสงแดดกับเขาบ้างเขาก็จะเจิดจรัส จนสามารถทำให้ดอกทานตะวันเหล่านั้นบานสะพรั่งได้ให้พนาวันไปทำเรื่องพวกนั้น นี่เขายังไม่ตื่นเหรือไง มองจากจุดยืนของเขาแล้วฉากที่พรุ่งนี้เขาจะต้องเจอจะต้องวิเศษสุดๆแน่ ยิ่งพูดอาคิระก็ยิ่งอวดดีและอารมณ์ก็ยิ่งดีขั้นสุดแก้วไวน์ที่ถือในมือมาเรื่อยๆไม่เคยถูกขัดจังหวะตัวเขารู้สึกเบาสบาย ดื่มเหล้าจนถึงตีสองอาคิระก็ยังไม่หยุดแต่ฉันทัดกลับคอยดูเวลาอยู่บ่อยๆวันนี้ต่างออกไปแล้วเขาเป็นคนที่มีครอบครัวภรรยาและลูกชายจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้ อาคิระยังดื่มอยู่ฉันทัดก็ลุกขึ้นบอกลาแล้วออกไป เขาพยักหน้าลากับฉันทัดแล้วดูเวลาจากนั้นล้มเลิกความคิดที่จะโทรหาหมีพูนให้ผู้ช่วยขับรถมารับเขากลับบ้าน ตอนฉันทัดกลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลระไทยพรุนพรุนรุหุหันยุยี่ก็ถามเขาทำไมกลับมาถึงแบบนี้ตอนนี้จะตีสามอยู่แล้ว อาคิระอารมณ์ดีมากดื่มไม่หยุดเลยไม่ยอมปล่อยไปด้วย ฉันทัดพูดและยังพูดอะไรน่าสนใจอีก ยุยี่สนใจสิ่งที่น่าสนใจมาเสมอได้ยินคำพูดนี้แล้วก็ถามไม่หยุดถามว่าอาคิระพูดอะไรบ้าง ฉันทัดดื่มชาไปแก้วหนึ่งเอาคำพูดเหล่านั้นของอาคิระบอกเธอไปตามตรง บทที่หกร้อยสี่สิบห้าทำตัวเอง หลังจากได้ยินยุยี่ก็หัวเราะออกมาโดยตรงเสียงดังจะโทรหาพนาวัน ฉันทัดหยุดเธอไว้ ตอนนี้ตีสามแล้วคิดดูแล้วคนอื่นน่าจะพักผ่อนอยู่ เช้าวันถัดมา ระหว่างที่กินอาหารเช้าโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพนาวันรับ เสียงแหลมๆของยู่ยี่ก็เข้ามาเมื่อคืนอาคิระกับฉันทัศน์คุยกันเยอะมาก เขาบอกว่าจะให้เธอไปหยุดเขาไว้ที่สนามบินจากนั้นสารภาพกับเขาจนกว่าเขาจะยอม พอได้ยินพนาวันก็หัวเราะอย่างเยือกเย็นไม่สนคำถามแบบนี้อีกแต่ถามไปว่าตอนเย็นเธอว่างไหม ว่าไง ร้านหม้อไฟเปิดใหม่หมีพูนอยากกินพวกเราไปกันเถอะพนาวันเสนอ โอเคยู่ยี่ตกลงอย่างเร็วเรียบร้อย ชัดเจน ที่ห้องน้ำหมีพูนก็กำลังรับโทรศัพท์เป็นอาคิระโทรมาเทคนิคโกหกของลูกสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะหือ ก็เรียนมาจากพ่อแหละ หมีพูนปัดความรับผิดชอบของตัวเองทันทีแล้วก็ทำเป็นป่วยก็เรียนรู้มาจากพ่อนะ อย่างอื่นไม่เห็นลูกจะเรียนรู้ไว้บ้างเรื่องไม่ดีแบบนี้ทำไมลูกถึงเอามาใช้อย่างอิสระอาคิระพูดวิจารณ์ หึหึ หมีพูนหัวเราะผมคิดเพื่อพ่อไงหลอกพ่อกลับมาแม่ก็หนีไปไหนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อาคิระขมวดคิ้วเล็กน้อยดื้อจังเลยนะดูเหมือนต้องสั่งสอนดีๆแล้ว อาคิระจะไปแล้วเพื่อบรรลุเป้าหมายตามต้องการ เขาโทรหาฉันทัศน์ไปมาแล้วทำตัวเผด็จการสุดๆให้เขาไปส่งที่สนามบิน ฉันทัศน์รู้สึกทำอะไรไม่ได้เลยขับรถไปรีบไปที่สนามบิน อาคิระก็ยังทำเป็นเคร่งขรึม กระเป๋าเดินทาง พาสปอร์ต วีซ่าแม้แต่ตั๋วเครื่องบินก็ยังซื้อมาแล้ว เขาก็ขยับฝีเท้าเข้าไปแล้วกอดวันนี้ไปแล้ว เห็นฉันทัศน์มา ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่เพื่อนรักดูแลตัวเองดีๆฉันทัศน์ เขาไม่คิดว่าตัวเองแสดงเนียนไปหน่อยเหรอ ถ้าไม่ได้รู้อยู่แล้วเขาก็คิดว่าเขาคือนักแสดงตอนนี้กำลังเล่นละครอยู่ พอปล่อยออก อาคิระจ้องไปที่เวลาอีกบ่ายครึ่งแล้วทำไมเธอยังไม่มา บอกแล้วว่าจะบินสองโมง ไม่มาเหรอ ฉันทัศน์มองเขานิ้วยาวๆลูบระหว่างคิ้ว ยังไม่ถึงเวลาตอนนี้เพิ่งบ่ายโมงครึ่งพวกเรารอสักพักเธออาคิระพูดแบบนี้ไป บ่ายโมงสี่สิบไม่มีแม้แต่เงา บ่ายโมงห้าสิบ ก็ยังไม่มีสองโมงตรงก็ยังไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้ว ฉันทัศน์เดาได้อยู่แล้วน่าจะไม่มานะ อาคิระยังหาข้ออ้างจากในเมืองมานี่ไกลมากและรถก็ติด ต้องมาสายหน่อยแน่นอน รอก่อนละกัน ฉันโทรถามละกัน ฉันทัศน์หยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหายุยี่แล้วถามทางนั้นเป็นไงบ้าง ก็เห็นว่าวางสาย จึงถามว่าไง ระหว่างที่เขาโทรศัพท์ อาคิระมองไปที่เขาด้วยสายตาลึกซึ้งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ยุยี่ยังอยู่ซื้อเสื้อผ้าเป็นเพื่อนพนาวันเดี๋ยวทั้งสองก็จะไปดื่มกาแฟและกินหม้อไฟด้วยใช่สิแล้วยังจะไปงานเลี้ยงนัดบอร์ดด้วย คิ้วของเขาก็ค่อยๆขมวดเข้าลูกกระเดือกของอาคิระขยับรู้สึกไม่เชื่อผลเช่นนี้เท่าไหร่ไม่พูดถึงฉันเลย พูดถึงอยู่ ฉันทัศน์ก็เหมือนจะคิดอะไรได้อย่างรู้ตัว พอได้ยินอาคิระที่เมื่อกี้ยังหน้าตึงก็ดูมีชีวิตชีวาใบหน้าดูมีเลือดเดินพูดอะไร พนาวันพูดว่า ความรู้สึกและการตัดสินใจของเธอสารภาพไปกับนายหมดแล้วเมื่อวานแต่นายไม่รับไว้ก็หมายถึงปฏิเสธถ้านายจะไปเธอก็ไม่มีสิทธิ์ห้าม และไม่อาจห้ามได้ถึงตั้งใจจะไปหยุดก็กลัวว่านายจะไม่เปลี่ยนใจ ดังนั้นจึงช่างมันเถอะ ได้ยินคำพูดตรงๆปะตรงมาแบบนี้เส้นบนใบหน้าอาคิระดูเย็นชาขึ้นมาทันที เขาเบะปากเล็กน้อยสบทคำด่าออกมาสมควรตายจริงๆผู้หญิงคนนี้ไม่มีความพยายามเลยถ้าใช้ใจอะไรก็ทำสำเร็จแต่เธอไม่มีแม้แต่ใจกับการยืนหยัดเลยสักนิดแล้วจะไปสำเร็จได้อย่างไร ด่าไปเขาก็ลากกระเป๋ากลับไปแล้วเดินออกไปนอกสนามบิน มีรอยยิ้มลึกๆตรงหน้าฉันทัดแต่เขากลับฝืนกลั้นเอาไว้ตามไปอยู่ด้านหลังพูดต่อไปว่าตอนนี้นายจะไปไหน แม่เอ้ยกลับไปสิเสียงแรงที่ฉันเล่นเต็มขนาดนี้เพื่อจัดกระเป๋าตอนเช้าฉันใช้เวลากว่าชั่วโมงหนึ่ง อาคิระเดินไปข้างหน้าไม่หยุดด่าถีบกระเป๋าเดินทางในมือออก ฉันทัดรีตาลงเล็กน้อยตรงหน้าอกมีเสียงหัวเราะออกมาเบาๆแต่ก็กดเอาไว้ไม่ให้ส่งเสียง ไม่อย่างนั้นเขากลัวว่าอารมณ์ของอาคิระที่อยู่ตรงหน้านี้จะยิ่งระเบิดออก ส่วนอีกด้านพนาวันกับยุยี่เดินเล่นในห้างดูเสื้อผ้าสองสามตัวให้หมีพูนจากนั้นก็ซื้อเสื้อให้เบบีเล็กน้อย จากนั้นหมีพูนก็บอกหิวพวกเขาเลยไปร้านหม้อไฟ เขาสั่งเต้าหู้ปลาและยังมีเห็ดเข็มทองชามใหญ่ๆทั้งสามกินไปหัวเราะไปไม่ต้องบอกว่าครึกครื้นแค่ไหนเบบีก็ร้องคร่ำครวญพูดไม่กี่คำบ้างเป็นบางครั้งซึ่งไม่ต้องบอกว่าน่ารักแค่ไหน ทันใดนั้นก็รู้สึกถึงลมเย็นๆตรงหน้าจากนั้นตรงหน้าก็มีร่างคนปรากฏ เธอเงยหน้าขึ้นเป็นอาคิระ แปลกใจมากแต่พนาวันก็ยังพูดไปนิ่งๆคุณจะไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ไปเหรอ คำนี้ทำให้ในใจอาคิระโมโหจนเกือบจะคว่ำโต๊ะตรงหน้านี่คือท่าทีที่คุณปฏิบัติกับผมเหรอ เขาแสดงละครอย่างยากลำบากดูเธอสิกินอย่างอร่อยตรงนี้แทบทำให้เขากระอักออกมาเป็นเลือด ท่าทีอย่างไรเธอไม่เข้าใจ คุณไม่ได้บอกเหรือว่าหมีพูนไม่มีพ่อไม่ได้ตอนนี้ผมจะไปจาก เอช เค แล้วคุณมากินดื่มอยู่นี่อย่างสบายใจเฉิบเนี่ยนะพนาวันตอบอือไปอย่างนิ่งเฉยพูดว่า คุณปฏิเสธฉันแล้วไม่ใช่เหรอชีวิตต้องดำเนินต่อไปเสมอจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าคุณปฏิเสธฉันไม่ได้หรอกนะดังนั้นไม่ว่าคุณจะไปหรือไม่ฉันก็จะเดินเล่นหาอะไรกินผิดตรงไหนเหรอ หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจออกอาคิระทำแบบนี้ซ้ำไปมาคุณหมายความว่าไงกันแน่ เธอถามย้อน ฉันยืนหยัดมาแปดปีถูกคุณทำร้ายมาแปดปีคุณกลับปฏิเสธฉันตลอดแล้วยังจะให้ฉันหน้าด้านตามไปอย่างไม่มีศักดิ์ศรีอีกเหรอไม่มีทางเมื่อก่อนฉันเจ็บปวดมากพอแล้ว เขาตะลึงงันคิดไม่ถึงว่าเรื่องราวจะมาถึงจุดนี้ได้อาคิระแอบด่าในใจ แม่เอ้ยทำตัวเองชัดๆดูสิเนี่ย เขามองฉันทัดที่อยู่ข้างๆยักไหล่ฉันทัดนั่งลงข้างยุยี่รับเบบีมาแล้วหยอกล้อ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ